มาฆบูชามื้ออื่นนี่ วันเพ็ญเดือนสามนี่มื้ออื่นมาฆบูชา มื้อนั่นล่ะที่พระสารีบุตรบรรลุแล้วกันเพิ่นได้รับการแต่งตั้ง เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาเป็นผู้ที่เป็นกำลังสำคัญของพระพุทธเจ้า จนเพิ่นได้ชื่อชื่อหนึ่งว่าหยัง พระธรรมเสนาบดี เป็นหยังก็ว่าพระธรรมเสนาบดีเป็นแม่ทัพธรรม เป็นกองกำลังธรรมสำคัญของพระพุทธเจ้า เพราะหยัง พระพุทธเจ้าว่าง ไว้ว่างพระสารีบุตรมากที่สุดเพราะหยัง เรื่องการปกครองคณะสงฆ์ดูแลคณะสงฆ์นี่ มอบให้พระสารีบุตรเป็นคนดูแลแม้แต่พระที่เดินทางไกลนะอาจารย์หมู่เฮาแปลคัมภีร์แม่นบ่ครับ เนี่ยแปลคัมภีร์พระไตรปิฎกอ่านพระไตรปิฎกนี่เห็นบ่ มันสิมีตอนหนึ่งที่เฮาศึกษาเฮาอ่านไป เฮาศึกษาเฮาอ่านไปแล้วก็สิมีตอนหนึ่ง ที่เวลาพระเข้าพรรษา เวลาพระออกพรรษาสิไปลาพระพุทธเจ้าเห็นบ่ พระพุทธเจ้าบอกพระยังไง พระพุทธเจ้าว่าไงให้พระทั้งหลายนี่ไปลาพระสารีบุตร ปกตินี่สมมติว่าข่อยเป็นแม่เนี่ยเป็นพ่อ เป็นเจ้าวาดนี่มาลาถ้าข่อยจบแล้วก็จบเลยบ่ต้องไปบอกอื่นแต่พระพุทธเจ้าบ่จังซั่นครับ พระสาวกทั้งหลาย ออกพรรษาแล้วไปลาพระพุทธเจ้าถามก่อนเลยหมู่เจ้าไปลาพระสารีบุตรยัง เป็นหยังคือต้องไปลาพระสารีบุตร เพราะพระพุทธเจ้านี่เพิ่นต้องการให้พระไปเรียนธรรมจากพระสารีบุตร ไปฟังโอวาทธรรมจากพระพระสารีบุตรว่าการที่จะไปอยู่ป่าการที่ไปอยู่อย่างไรนี่ต้องวางตัวแบบใด เพราะฉะนั้นเนี่ย พระสารีบุตรจึงเป็นกำลังสำคัญแล้วมองนี้เนี่ย เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นได้เป็นพระอรหันต์ได้เป็นกำลังสำคัญในการซอยงานประกาศศาสนาของพระพุทธเจ้า อยู่หม่องนี้เพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮามาถึงก็สิได้ร่วมกันบูชาสถานที่ที่เพิ่นได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะครับ ขอครูบาอาจารย์ได้ พนมขึ้นขึ้นขึ้นนะครับแล้วก็ญาติโยมสุผู้สุคนเด้อ โย โส
ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเมสิสการเรหิยะทาระหังอาโรปิเตมิ
อภิ
โภชยามิ สาธุโนบันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกขตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ อามากังทีคารตังหิตายาสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวา
ภะคะโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุป
ติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมการังกโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันทามิพันเต
วันทามิพันเต
ภะคะวา
ภะคะวา
อิมัง
อิมัง
คิชกุธา
คิชกุธา
บัพพะบัพพะคา
ภะพะคะ
ปาเท
ปาติ
สุขราชาตา
สุขระคาตา
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อิเมหิ
อิเมหิ
สกการเรหิ
สการเรหิ
อภิภูชยามิ
อภิปูชยามิ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริ
ข้าพระพุทธเจ้า
ญ ข้าพระพุทธเจ้า
ขานชื่อตัวเอง
มากี
ได้จาริก
ได้จาริก
ตามรอยบาท
ตามรอยบาท
พระศาสดา
พระศาสดา
มาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว
ถ้ำสุขราชาตา
ถ้ำสุขราชาตา
สถานที่
สถานที่
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ได้ทรงแสดงธรรม
ได้ทรงแสดงธรรม
ชื่อเวทนาปริหคสูตร
ชื่อเวทนาปริหคสูตร
เป็นเหตุให้พระสารีบุตร
เป็นเหตุให้พระสารีบุตร
ผู้เป็นอัครสาวก
ผู้เป็นอัครสาวก
ได้บรรลุอรหันตผล
ได้บรรลุอรหันตผล
และทีฆนขปริพาชก
และคณะ ปริพาชก
ได้บรรลุโสดาบัน
ได้บรรลุโสดาบัน
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอบูชาโดยยิ่ง
ขอบูชาโดยยิ่ง
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
้ และขอน้อมระลึกถึงพระธรรม
และน้อมระลึกถึงพระธรรม
ที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว
ที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว
ขอการบูชาสักการะในครั้งนี
ขอ้การบูชาสักการะในครั้งนี้
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความส
เพืุ่อความสุข
ข เพื่อความถึงพร้อมแห่งปัญญาญาณ
เพื่อรวมถึงพร้อมแห่งปัญญาญาณ
ในชาตินี้และชาติหน้า
ในชาตินี้และชาติหน้า
แก่ข้าพระพุทธเจ้า
แก่ข้าพระพุทธเจ้า
ตลอดกาลละนานเท
ตลิอดกาลนานเทิน
น สัพเพพุทธาภ
ตา รา
ราป
ป
ตาปัจเจกานัญญยังบารังอรังอันทานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสาปโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
หังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุ
พุทธังภะคะวันตัง
ทธังภะคะวันตัง